ณรงค์พลมอเตอร์ ดัดโช้คแผงคอซ่อมมอไซค์ จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ ช่างเรียนไม่จบ ประสบการณ์น้อยเป็นคนทำครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูการ ดัดโช้คแผงคอของ รถโหลดคันหนึ่งครับโหลดมาค่อนข้างเยอะสองนิ้วครับ เป็นรถ Wave หนึ่งสองห้า ไอ นะครับตัวนี้เป็นตัวล้อแม็กด้วย กระบอกโช้คสีดำครับตัวท็อปเลย ล้อแม็กสตาร์ทมือครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนของ การทำกันนะครับว่า ต้องทำยังไง คันนี้ผมดัดทีเดียวเลยจบงานส่งข่าวเลย คันนี้เขาโหลดมาแล้วครับ เดี๋ยวยิงน็อตล็อก เพิ่มนิดนึงให้แน่นหน่อย รถที่โหลดมาแล้วใส่น็อตล็อกได้ข้างละตัวแบบเนี้ย เวลามันเสียหายอ่ะ เวลามันชนแล้วอ่ะ มัน มันยังไงน็อตมันมีล็อกข้างละตัวนะเวลาชนนิดเดียวอ่ะ มันก็จะจะเสียหายง่ายเพราะว่า น็อตล็อกมันมีแค่ข้างละตัวครับ ทีนี้เวลา ชนแล้วเวลาดัดดัดดัดคืนให้มันให้มันคืนสภาพเก่าอ่ะ มันก็จะพลอยง่ายไปด้วย แต่ บางครั้ง ถ้าไปดูดูตอนที่เราลื้อออกมาแล้วเหมือนเหมือนจะยากอ่ะ สำหรับงานพวกนี้เหมือนจะยาก แต่จริงๆแล้วมันไม่ยากครับมันง่าย แล้วมันก็มี เทคนิคนิดหน่อยครับคือว่าต้องเอา เหล็กกดอะไปกดตำแหน่ง ที่เราถอดน็อต ยึดแกนโช้คออกไปอะ กดตำแหน่งนั้นเลยครับเหมือนกับใน ในวิดีโอเนี่ยครับ พอกดตำแหน่งน็อตยึดอะ มันก็จะหายอ้าครับแล้วมันก็จะคืนตำแหน่งตำแหน่งเดิม เข้าตำแหน่งเดิมเลยก็ จบเลย เวลา ดัดเสร็จแล้วพอวัดปุ๊บมันก็จะได้หมดเลย นี่ผมกดทีเดียวครับเนี่ย ผมก็ เอาลงมาเช็คดู เช็คอย่างอย่างดีเลยครับเร่งน็อตนิดนึง เพราะบางทีน็อตลึกน็อตล็อกข้างตัวเนาะบางทีมันยืดค่าได้ เช็คก็หน้าครับ ผมพยายามเช็คอย่างละเอียดเลยครับ ดัดทีเดียวมันได้เลย เช็คฉาก มันโหลดมาเนาะโหลดมา สองนิ้วค่อนข้างจะเยอะครับสำหรับ ร้อยยี่สิบห้า ฉากของแผงคอก็ได้ครับ ฉากของโช้คก็ได้การดัดอ่ะใครก็ดัดได้ครับแต่ปัญหาคือดัดแล้วอ่ะ มันได้หรือยังเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือปัญหาใหญ่เลย เนี่ยผมผมจะให้เครื่องมือบอกหมดเลย ใช้เวอร์เนียเช็คหมดเลย ใช้เวอร์เนียไล่เช็คหมดเลยครับ อันเนี้ยเวอร์เนียเช็คคือเช็คฉากนะครับ recheck ฉาก คือเราเอาฉากเช็คแล้วว่าได้ฉาก แล้วก็เอาเวอร์เนีย recheck อีกหนึ่งรอบครับ ซ้ายขวาต้องเท่ากันครับถ้าไม่เท่ากันนี่ ใช้ไม่ได้ครับไม่แน่ใจวัดอีกรอบครับ ที่ต้องใช้เวอร์เนีย recheck อ่ะ เพราะว่าบางทีมันเอียงไปทางซ้ายทั้งสองทั้งสองสองสองข้างเลย เวอร์เนียเช็คมันก็ได้แต่ ฉากมันไม่ได้ครับเนี่ยครับคือเหตุผลที่ต้องใช้ ทั้งฉากทั้งเวอร์เนียครับ ฉาก กับเวอร์เนียต้องคู่กันเลยนะครับเวอร์เนียก็เก็บรายละเอียดครับผมโอเคครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ